ตัดยังอ่ะ ตัดเข่าอ่ะ ตัดเข่าดีเลย
ตัดเขามันตัดหญ้า
ตัดขั้นแค่ขั้นหยางเนี่ย
ตัดหญ้า
ไปเขาเนี่ย เจ้า เขาว่า
ยาบำรุงสายสายตาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
ขึ้นไปเพิ่มเลย ขึ้น ขึ้นไปเพิ่มเลย
นี่ดิ
เอา ไม่กระเป๋าเอากระเป๋ามา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวัดที่เจ็ดเนาะ วัดที่เจ็ด ที่เจ๊แดงแล้วก็ลูกหลานมาพามาทำบุญ มากับเดือนสกาวพหัสแล้วก็เพชรพารวยเนาะค่ะ
นี่ ห่างห้างซื้อมาด้วย ตอนนั้นนู่นน่ะเลยวันนั้นเนี่ยคำหลอกเลย
อันใด
ออกคำหลอกไปเลย
อันใด
เดี๋ยว
เออครับ
วันนี้ ตอนนี้มาเป็นวัดที่เจ็ดแล้วจ้า
ใส่ส้มกันบ่
หิวน้ำบ่หิวน้ำบ่
บ่ถ้าใส่ปูสี่ศูนย์
ตู้เย็น
สี่ศูนย์ก็ใส่
น้ำเย็น
ขึ้นต้องใส่ต่างหาก
อันนี้ใส่ปู
เล่นกันเลยล่ะ
ใส่เพิ่มนะคะเนาะ
ถ้าผมของดีใครใครได้ของดีดิ
เดี๋ยวปูของดี ดีทั้งไหนปูดีดีทั้งไหน
แต่ผมก็อยากได้ผมก็อยากได้อยู่แล้วคันว่าของดี
ดีทั้งไหนปูของดีมันก็หรอ
ธรรมศาสตร์เพิ่นให้ข่อยเด้
โอ้
โอ้
เพิ่นเพิ่นให้อันนี้เป็นไม้
ไม่ยังปู
ถือสโลกันกับอันนี้ คำนี้เขาเจ้าถืออันไม่ตีสร้างขอหวยแม่นขนาด
สวัสดี
วาง
ทางช่องพหัสชาแนล
วางลงต่ำๆ
นี่ครับผมเนาะ
เอาไก่ใส่น้ำอันนี้นะเนี่ย
เออไก่ใส่นะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสชาแนลครับมื้อนี้ครับผมเนาะ
ลายงามเนาะ
ไม่ยังคืองามเลย
ครับผม
ไม่อัน
ถวาย
ข่อยนั่งอยู่นี่เนาะ
ครับผมวัดนี้วัดที่เจ็ดนะครับ
ไม่พญานาค
ครับผมเนาะ
แสงเบิบเบิบอยู่หั่นเป็นแสงหิ่งหอยดิ
เป็นแสงเลยบ่
ที่เทิงปลายไม้เสียงอีหยัง สามมือไปเบิ่ง ไปเลยไปซ่องเบิ่งก็เลยเห็นอันนี้คือที่แรกคือเห็นเป็นกล้องแขนไง
เป็นแสง
เออ
โอ้
ละ
เจ้าปูครับผมถามก่อนครับไม่ใช่ครับผมนี่
เจริญพร ไม่สะเดา
ไม่ใช่เดา
สะเดา
มันดูแปลก
เขาเลยงงเอ้านี่
แปลกดินี่
มันคือเป็นแสงใด
มันแสงอัน ออกแดงๆหิ่งหอยนะ เดี๋ยวไปมันแสงอีหยังเลย ก็เลยย่างไปซ่องมันก็เลยเห็นอันนี้เอ้าอีหยังเนาะวะ พวกแปลกเนาะ
เพิ่นอยากมาโพด
เป็นไม้เท่าเลยเนาะ
เป็นแม่เท่าของปู่ไหนผู้คนไหน
อืมครับผม ครับผม
อ้ายน้องใส่ชุดสีด
เอาไหวปู
ำมาทำบุญ
ตัสสะเนาะ
เอากราบซะก่อน
กราบเลยดิ
กราบพร้อมกันกราบ
นี่ครับผมนะครับ ถวายทำบุญวัดที่เจ็ดนะครับผม
ค่ะ
ตั้ง
นะโอเคครับผมมา
นะโม
ทำบุญกันครับผมเนาะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วสิกสา
วสิกสา
ติกานิ
ติกานิ
สปริวรานิ
สปริวรานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วสิกสา
วสิกสา
ติกานิ
ติกานิ
สปริวรานิ
สปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
กัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเทอญ
สิ้นกาลละนานเทอญสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ทานิ
เอาปูบนนี่ไปฟาด
โอ้ยตัวละนี่
น้ำไม่หยัดน้ำไม่หยัด
เตรียมตัวกรวดน้ำเด้อ
ครับผมแป๊บนึงครับผมปูครับทานน้ำครับผมเนาะหยาดน้ำก่อนครับหยาดน้ำก่อนแป๊บนึงครับผม มือนี้ก็มาทำบุญครับผมวัดที่เจ็ดครับผมเนาะวัดต่อไปครับ วัดปู่สี่ศูนย์ครับวัดที่แปดนะครับ
ขอบคุณ เจเบ
เจ
สว่าง
แมนครับผม
มัน
ทำบุญผมมาพันหนึ่งครับผม
มอบ ทำบุญมากกับแม่พันหนึ่ง
ครับผม
เดือนจะกาวพันหนึ่ง
ครับผม
เอฟ ซี ช่องน้องคำแพงกาหลายคนอยู่
บ่หลายบ่
ครับผมเอา
เอาได้บุญไปน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงถูกหวย
กันเด้อเนาะ
รวยเงินสาธุ
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะวิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายัญจะโคทากินาทินาสังฆมหิสุปฏิทิตา ติกาลตังหิตายาสถานาสุปกปเตโสยติธรรมโมจะอายังนิทัติโตเปตนะปุจจตกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุรมโนปฏินังตุมิหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุ
สาธุสาธุรับพรไปน้ำกันเนาะ
ที่ทางช่องครับเนาะรับพรไปด้วยกันนะครับผม
นะฮะ ปูบ้าน นิมิตฝันบ่ปู
จังว่าสิบอกนี่ล่ะ
ค่ะ
มือ
ฟังความฝันจากปูนะคะ
มือวัน ได้สองสาม คืนหลังแล้วล่ะ
ครับผมปู
ปูเลยเฮ็ดสิเฮ็ดอัดไอ้พระธาตุเก็บอัฐิพระพุทธเจ้าเฮามันไปอยู่ตามโคนไม้โคนไหลเฮ็ดเป็นระเบียบ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยนิมิตฝัน เห็นไปอยู่หม่องหม่องสิเฮ็ดธาตุนั่นล่ะมันเป็นมันมีเสาสี่เสากล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนอยู่
อืม
ก็เลยย่างไปจับก็มีผู้หญิงผู้หญิงมันมาผู้หนึ่งมาจับมือไป ย่างไปย่างย่างเพิ่งใดเป็นมันเป็นห้อมไปเลย อ่าเป็นห้อมไป
ปู่วัดป่า
บอกเห็นชมพูนั่นบ่
เจ้าอยากแล้วบ่ว่าซั่นพระธาตุไม่ข้อยก็อยากแล้วเด้อเนาะคันอยากแล้วก็ไปศูนย์เก้าว่าซั่นว่าห่วย
ครับผม
แม่น
อืมปู
บ่เป็นโตเลยแม่นบ่
ห่วย
เลขดังเลยนี่
เป็นโตเลยล่ะศูนย์เก้า
เลขดังครับ
ปู่จะมาอันอันโยมเจ้าจะมาตัวข่อยได้แล้วโลดนะว่าซั่นว่าเพิ่นเฮ็ดเห็นหม้องเฮ็ดเป็นธาตุเก็บกระดูกไอ้
อ๋อ ครับผมปู
อัฐิเก็บอัน เศษปรักหักพังของพระพุทธเจ้าเฮานี่ล่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นเลยย่างไปจูงแขนเฮาไปนางคือจังผู้บ่าวผู้สาวจีบกันนี่แหมแต่ว่าหั่น
ครับผมปู
ความรู้สึกของข่อยน่ะมันเป็นผู้บ่าวผู้สาวเด้คือเป็นญาติพี่น้อง ข่อยเลยมือไปกอดเลากอดคอเลา
อืม ครับผมปู
คล้ายๆหมู่ ขอยเลยตีเขาตีข่อยได้บัตรเก้าสี่ล่างเลย
อ๋อ
เก้าสี่ล่าง
เก้าสี่
คือว่าศูนย์เก้าปูเมื่อกี้นี่
เอากัดตี
ที่แรกเพิ่นบอก
เพิ่นบอก
เพิ่นบอก
อันนี้ตีความฝันให้ที่ที่
เพิ่นบอกศูนย์เก้าแต่ว่าปูตีความฝันนี่เก้าสี่
สี่
อ๋อ
ศูนย์เก้าสี่ก็ได้จังซี่นะ
บัดนี้นี่ข่อยเลยเขียนติดป้ายไว้ให้ญาติโยม
ตัวใดครับผม
ห้าศูนย์เก้า
อ๋อ
บนบนห้าศูนย์เก้าล่างศูนย์สี่
ล่างเก้าสี่
แม่
เลขดัง
ห้าศูนย์เก้าบน
เลขดัง
นั่นอันนี้แล้ว
ศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
เมื่อเจ้าไปท้ายเพิ่นก็ได้บางครั้งก็ติดป้ายไว้
ค่ะคือบอกชาวบ้านหาศูนย์เก้าครับล่างเก้าสี่เนาะ
เน้นตัวเดียว
อืม
ที่แล้วแล้วเน้นให้ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองออกห้าศูนย์สาม
วันที่สิบหกเดือนเจ็ด
หมดก่อน
แต่ว่ามันเลขมันจะตรงกันครับอันข่อยขอจากไม่เท่ามันหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
อันนี้ก็หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
ที่ข่อยเขียนไปให้เจ้ามันก็ไม่ได้เขียนบุ๊ก
เขียนอยู่ปูเขียนอยู่ครับ
เห็นอยู่เนาะ
ครับ
เขียนนำแน่หนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์
มันนี่มันเลข
เลขไม่เท่า
ก็เลข
เขียน
เลขไม่เท่า เขียนตัวนี้หน่อย
ซื้อได้ว่า
นี่เราตัวเดียวดอก
ไอเอฟซีมันฟังเอา
ตั้งออกครับผมเนาะ
เนาะ
เอาเบาออกตัวใด
เมื่อปูอีบอกฝันเห็นเขาจะมาบอกหาเออศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ถ้าจูงแขนไปว่าน้ำข้างหันเป็นห้อมไปแต่ว่าข้างๆมันเป็นมืดอือคือคล้ายๆกับว่าเป็นมันมีแต่ห้อมไปซื่อๆบ่เห็นหยังนะ
ครับผมปู
เพิ่นเลยว่าคันจากแล้วก็ซื้อเอาซั่น
โอ้แล้วซื้อเอาศูนย์เก้าครับผมเนาะ
เขาเลยไปตีเอาเอาหาใช้มอเตอร์ไซค์บุเขาก็ได้คือคือพอได้อันนี้ขันน้ำมนต์
ก็คือศูนย์เก้าให้เอฟซีตัดออกเลทเอา
ถ้าสองตัวหั่นน่ะ
แล้วจะมัก
แล้วต้องมาเตะ
ค่ะตามนี้เนาะ
เพิ่นว่าจังซั่นเด้เขาว่าขันจากแล้วขันจากแล้วอยู่แล้ว
ไว้มาทางนี้ในบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เอามาหัดเฝ้า
ก็ได้ก็ได้อ่านอยู่
เดี๋ยวครับผมให้เอฟที่ทางช่องพหัสแคปหน้าจอคอนเดอร์ครับผมเนาะนี่ครับผมปู่วัดป่าวังชมพูครับ บน ห้าศูนย์เก้า ล่าง เก้าสี่ครับผมเนาะนี่ครับให้เอฟที่ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเมื่อก่อนนี่เลขปูเข่าสามตัวบ่อยมากเด้อครับผมเอฟที่ทางช่องครับผมเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับปู่วัดป่าครับผม
ตอนนั้นเว้าก็ได้
แต่ทุกท่านนี้ครับผมขออวยพรให้เอฟที่ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมสุขภาพแข็งแรง วัดต่อไปนะครับ วัดที่แปดครับ วัดปู่สี่ศูนย์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม อ่ะลาพร้อมพี่ชาย
สวัสดีค่ะ
ชแนล
เอา
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเดี๋ยวเอานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เบิ่งนี่น่ะตัวเลข
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ่เบิ่งติ
เอาไว้เบิ่งตัวเลข
บ่เบิ่งบ่เวทพารวย
ว่าขึ้นเอาขึ้นเอา
เออท้ายละขึ้นเอา
ให้ขึ้นเอาก็ได้
ล่างเก้าสี่ห้าศูนย์เก้า
ยังฝาก
อ่า
ให้เบิ่งแม่ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์
ฝากไปหาซื้อแล้วก็ดังนี่
ล่างเก้าสี่
ศูนย์เก้าดัง
คนดังเก้าสามเก้าห้า
บอกท่านนั่นไปแล้วบอกว่ากลับไปซื้อเอาเด้อซั่นว่า